สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเปยโลครับวันนี้ครับ อ๋อเจ้าฉลอม อ๋อกับเจ้า King Kong โอ้โห อ๋อ มันจะพาสัตว์เรามากินหญ้ากันนะครับ มีตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้างมีวัว วัวตัวนี้สั่นครับวัวตัวนี้สั่นเลย วัวกินหญ้านี่ครับนี่กับควาย ควาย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  ควายกินผลไม้แปะนะครับนี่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 แหแปะแล้วนี่องุ่นองุ่น มีอะไรครับสตรอเบอรี่ ฮะ แน่เจ้าที่เล็กเจ้าที่เล็ก เน่ อ๋อเน่มี ยีราฟตัวนี้มาลอยมาลอย อ๋อมีอะไรครับมีสิงโต เด้ มีหมูอีกตัวหนึ่งครับหมูหมูหมู อ๋อนะมีรถครับรถครับรถเต่าทองเราครับ แน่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 เอาวิ่งเข้าไปเลยแน่ เอา ไปชนรถเปยโลแล้วครับตอนนี้เอา วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปบุกนะครับบุกควายนะครับตอนนี้เอา หายไปแล้ว วิ่งนะครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ เอา ฉลามฉลามดูฉลามนี่ครับ อ๋อแน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย